สำบายดีครับ พี่น้องชาวโคกหนองนา บรรยากาศเช้ามื้อนี้เช้าวันอังคารที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณรอบๆครับนาเขาเขียวชอุ่ม หนองปลา หนองปลาสิพาชมบริเวณรอบๆโคกหนองนาเฮาครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นสวนอ้อย ต้นหมากอีลุ่มมาลุมมาตุ้ม ครับ ย่าง มื้อนี้มีโอกาส ได้ย่างลง ชม บักหุ่มครับบักฮุ่งบักฮุ่ง ครั้งที่ตั้งแต่เริ่มปลูกหัวหน้าประกายว่า ผมเสียดายมะละกอกลัวมันจะตายบ่ตายหรอกครับหัวหน้า บ่ตายหรอกครับ ต้นปลาสักกำลังต้นสักกำลังใหญ่ ปลาก็ใกล้สิพอเป็นกับแก้มแล้ว บริเวณรอบๆครับ <coughs> มะละกอพืชฉลาด ครับกำลังให้ลูก อันนี้คือหญ้าครับ หญ้าอิหยังบุขอเพิ่นมาปลูกเพิ่นมาปลูกไว้ให้งัวก็เลยมาปลูกเป็นร่มเงาให้กับปูกับปลา กับกบกับเขียด บักฮุ่งครับ บริเวณรอบๆ อันนี้ ต้นอังกฤษครับ ต้นฝรั่ง บริเวณรอบๆครับ บริเวณรอบๆ พาชมหนองปลาโอ้โหเหมือน โทรศัพท์ตกน้ำซะเนาะ ครับ ครับเห็นขาวๆจกโพกอยู่บนคือเมฆเลยนะ ปกติจะเป็นวอลเปเปอร์จะเป็นภูเขา บริเวณรอบๆ ครับ บรรยากาศให้ บรรยากาศให้ ป่าอ้อยครับน้ำ น้ำท่วมอ้อยปกติเลยจะเป็นหน้าแหละ แต่ผมคนขี้คร้านผมเลยเฮ็ดอ้อยเบิ่งน้ำมันครับเปี่ยมๆนี่ น้ำน้ำดีอย่างหนึ่งครับสวนอ้อยผมบ่เฮ็ด บ่ใส่สารเคมีบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า นี่บักฮุ่งกระเทยว่าสินมอยู่ ครับ เว้นรอบบริเวณคันคู หนองปลานาข้าว ขอเวลาอีกสามปีครับ เบิด หมายถึงว่าบ่อึดกินเลย นี่คือกล้วย กำลังให้หน่อ ลูกดกขนาดกล้วย บ่แม่นลูกดกหน่อดก อันนี้ละมุดสายพันธุ์มาเล นี่บักฮุง อันนี้มะกอก เอ่ย มะกอก กอกกินน้อยบ้านเฮาใส่ตำส้ม หัวหน้าประกายครับ บ่ตายดอกบักฮุงผม กำลังออก แตนแตนแตน สิพามาเบิ่งอันหนึ่งอันน้อ นี่ รู้บ่ว่าอิหยังนี่ กำลังดักเห็ดปลากระชัง กระชังเลี้ยงปลา แอบเฮ็ด อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ สุขอยู่ในเมืองคน หาไปเฮ็ดหยังเงินหา หาได้ก็บ่มีความสุข หาแหน่ จับจ่าย ใช้สอยสิ่งที่จำเป็นพอประมาณ ให้มันจมเด้อ สติ คติเตือนใจ แตนแตนแตน มุมเก่าแต่คนละเวลา มุมเดิมเวลาใหม่ ป่าอ้อย อ้อยก็งามพี่น้องปีนี้ ปูน สิเห็น เมฆหมอกกำลัง หมอกลง หน้าหนาวมื้อนี้ ลูกทัวร์ก็จะกลับกรุงเทพแล้วล่ะ ทัวร์ลงมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ แต่ว่าบ่ถ่ายให้เบิ่ง มันมี สิ่งอื่นปะปน น้ำเมา <laughs> ก็เลยบ่อยากถ่าย อันนี้มะกอกน้ำครับ แต่ว่าปลูกทั้งโคก กำลังเป็นหน่วย มะกอกน้ำอยู่ แต่ว่าเราปลูกทั้งโคก แตนแตนแตน มาเบิ่ง สะพานรักสารสิน เพราะว่า สะพานรักสารสิน ไหลมาเฮ็ด เอาเวลาที่ว่างๆน่ะ มาเฮ็ด นี่สะพานรักสารสิน ตั้งชื่อให้มันม่วนไปซั่นล่ะ ครับ เออ บรรยากาศ สะพานรัก สารสิน ของคำ ครับ เอาชมไปเรื่อยๆ ต้นแค่ต้นสัก มะลำจามจ่า พื้นที่ส่วนที่เป็นหนองเป็นนานี่ประมาณ แปดไร่ครับ แต่ว่าหม่องเฮ็ดนานี่แท้ๆนี่ แล่น จับ จี พี เอส เบิ่งมื้อนั้นประมาณสามไร่ ที่เหลือก็เป็น หนองน้ำ บ่อเลี้ยงปลา คันครู ครับป่าอ้อย ผมว่ามันอ้อยผมแล้วงามกว่าหมู่อ้อยคนขี้คร้าน มาเบิ่งอ้อยเฒ่าแก่คนขยันเนาะพุ่นน่ะ ตาย น้ำแช่ตายหมดแล้ว ครับ มาชมไปเรื่อยๆย่างอ้อมหนองเฮามื้อนี้ คนร้อยปลูกร้อยเฮ็ดเอา ลองผิดลองถูก ลองผิดลองถูกไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย พอเฒ่าให้ที่หลายโพดคร้านเฮ็ดนา ปลูกมันไม้นี่ละ ยอดแค่ครับกินบ่หวาดบ่ไหว เด็ดให้ปลาปลาก็บ่อยากกินแล้ว บอกไผมาเอาก็มีไผมาเอา คันอยากให้เก็บมาให้โลดซั่นเขาว่า โอ้ยเนาะหมู่เจ้าก็ได้ซั่นดอก รอให้ไปเบิ่งสวนปานใดก็ยังบ่ออกไปอยู่ ยินดีต้อนรับเด้อครับทุกๆท่าน ให้คำแนะนำติชม หม้องใดควรสิเฮ็ดอันใด อันนี้จันใดครับปลูกไปซั่นล่ะ เพื่อมันรอดบ่รอดก็แล้วไป ส่วนพุ่นส่วนที่เห็นอยู่นี่คือป่าอ้อย ครับป่าอ้อย ไม้สักรอบ ที่มือซีกระแดอยู่หั่นเป็นทางทิศตะวันออกครับตะเวนขึ้น ที่เห็นอยู่พูนก็เป็นภูเขา แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็น มาสูดไอ อุ่นกลิ่น โอโซน อันบริสุทธิ์ ส่วนผมบ่สิสารเคมีครับส่วนผม มื้อนี้มาในชุด นักวิ่งออกกำลังกาย ผมแล่นมาแล้วผมก็เลยชมสวนครับ แล่นไปกลับห้ากิโลนี่แหละ นี่ชุดยังยังอยู่นี่ ชุดยังยังอยู่ <coughs> มะเขือกินบ่ไหว เดี๋ยวผมจะเบิ่งซูมให้ดูมะเขือ มะเขือเหลืองหมดแล้วครับเหลืองหมดแล้วเหลืองหมดแล้ว ครับโอ้ อันเห็นจึกพึกย้อนปลาสักครับปลาสักปลาสักเถียงนาน้อย ปลาสักได้นั่น ปลาสักนี่บริเวณนี้คือปลาสัก ปลาสัก อันนั้นเถียงนา โกโดเทิงฟ้าเถียงนา โกโดเทิงฟ้าเถียงนา อ่าคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับสำบายดีพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแห้งทุกคน สวัสดีครับ